โรคริดสีดวงทวารเป็นโรคที่พบบ่อยในคนไทยนะครับก็สำหรับอาการของริดสีดวงทวารนะครับที่มาบ่อยๆเลยก็คืออันที่หนึ่งคือถ่ายเป็นเลือดอันที่สองก็คือว่ามีติ่งยื่นที่ขอบทวารตั้งแต่ก่อนถ่ายขณะถ่ายแล้วก็หลังถ่ายนะครับแล้วเลือดที่ออกมักจะเป็นเลือดสดๆทีนี้สาเหตุของริดสีดวงทวารถ้าเอาง่ายๆเลยนะครับก็คือว่าเกิดจากการเบ่งที่ผิดวิธีนะครับหมายถึงเบ่งขณะถ่ายนะครับถ่ายเบ่งบ่อยเบ่งแรงเบ่งเร็วนะครับพวกนี้เป็น สาเหตุสำคัญนะครับของการเป็นริดสีดวงทวารเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นท้องผูกหรือท้องเสียก็ทำให้เกิดโรคริดสีดวงทวารได้ครับ ริดสีดวงทวารพบมากในในคนไทยนะครับพบได้ในคนทั่วไป สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพียงแต่ว่าจะมีอาการหรือไม่มีอาการทีนี้มาดูว่าถ้าเป็นผู้หญิงกับผู้ชายใครมากกว่ากันถ้าตามสถิติแล้วก็เท่าๆกันครับแต่เราจะพบบ่อยในผู้หญิงตั้งครรภ์นะครับ สำหรับผู้หญิงตั้งครรภ์นะครับก็จะมีปัญหาอยู่สองเรื่องนะครับเรื่องที่หนึ่งก็คือว่าเขามีน้องนะคือตั้งครรภ์ก็จะทำให้ความดันในช่องท้องค่อนข้างสูงก็ส่งผลไปถึงระบบไหลเวียนโลหิตตรงบริเวณแถวทวารนะครับนี่เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองผู้หญิงตั้งครรภ์เนี่ย มักจะต้องทานยาบำรุงเลือดซึ่งยาบำรุงเลือดมักจะมีปัญหาทำให้ท้องผูกนะครับเลยเจอสองข้อหาก็คือว่าท้องผูกด้วยระบบไหลเวียนมันไม่ค่อยดีด้วยเพราะฉะนั้นจึงมีโอกาสเป็นโรคริดสีดวงมากกว่าคนทั่วไปครับ ก่อนจะพูดว่าหายได้เองเราก็คงต้องมาดูก่อนว่าริดสีดวงทวารเนี่ยเราแบ่งเป็นสองชนิดคือชนิดที่เป็นภายนอกกับภายในนะครับ สำหรับริดสีดวงภายนอกเนี่ยถ้าเป็นน้อยๆไม่ต้องทำอะไรครับพวกนี้ก็อยู่กับมันไปไม่ได้ก่อให้เกิดอาการอะไรถ้าเป็นมากๆนะครับก็จะก่อให้เกิดความรำคาญเกิดความเจ็บอะไรพวกนั้นนะครับก็พวกนี้อาจจะต้องจบลงด้วยการผ่าตัดนะครับทีนี้มาดูเรื่องริดสีดวงภายในนะครับซึ่งเป็นพบมากเนี่ยในคนไทย ริดสีดวงภายในเนี่ยเราก็แบ่งเป็นสี่ระยะนะครับเป็นถ้าเป็นระยะหนึ่งระยะสองนะครับก็คือมีถ่ายเป็นเลือดมีติ่งยื่นบ้างนิดหน่อยพวกนี้อาจจะไม่ต้อง ทำการผ่าตัดการรักษาโดยการทานยาบ้างฉีดยาบ้างตรงแถวริดสีดวงนะครับหรือรัดยางนะครับก็สามารถอยู่กับมันได้ไม่ต้องผ่าตัดนะครับแต่ถ้าเป็นระยะที่สามหรือระยะที่สี่นี่ก็คือว่าติ่งที่ยื่นออกมาขณะถ่ายหรือหลังถ่ายก็ตามเนี่ยมันไม่หดกลับเข้าไปเองพวกนี้ต้องใช้นิ้วดันเข้าไปหรือดันบางครั้งก็ไม่เข้าพวกระยะสามระยะสี่พวกนี้ต้องผ่าตัดครับ เอาง่ายๆนะครับเอาง่ายๆ hit to the point เลยก็คือว่าถ้าเป็นริดสีดวงทวารน่ะส่วนใหญ่เลยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเลือดที่ออกมาเนี่ยจะเป็นเลือดสดแล้วหยดลงไปในโถมันจะแดงฉานเลยแม้แต่หยดเดียวก็ตามนะครับและอาจจะมีติ่งหรือไม่มีติ่งยื่นก็ตามนะครับนั่นเป็นริดสีดวงทวารแต่ถ้าเป็นพวกเนื้องอกหรือมะเร็งเนี่ย พวกนี้จะไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้นลักษณะของเลือดที่ออกมามักจะเป็นมุกๆนะครับสีคล้ำๆดำๆนะครับพวกนี้ ไม่ค่อยดีนักอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือกลุ่มอายุนะครับถ้าเป็นอายุน้อยๆเนี่ยคงไม่มีปัญหาก็น่าจะเป็นริดสีดวงแต่ถ้าเกิดเป็นกลุ่มอายุที่สูงขึ้นมาหน่อยสักอายุ สี่สิบ ห้าสิบ พวกนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงครับ ก็อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับว่าลักษณะของอุจจาระที่ออกมาก็พอจะบอกได้นะครับสีมันเป็นยังไงนะครับมันเป็นมูกไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็ควรจะมาพบแพทย์ทีนี้ที่ผมเน้นย้ำไปแล้วว่าถ้าอายุน้อยๆเราคงไม่ต้องไม่ต้องห่วงสักเท่าไหร่เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรคริดสีดวงเป็นแผลที่ขอบทวารแต่ถ้าอายุเยอะๆอยากให้มาตรวจครับซึ่งการตรวจของเราเนี่ยก็ค่อนข้างมิดชิดนะครับเรามีผ้าคลุมนะครับมีห้องตรวจซึ่ง private มากไม่ต้องห่วงเรื่องของการ เอ่อ expose คนไข้อะไรอย่างเงี้ยครับ ครับอย่างผมอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับว่าโรคริดสีดวงทวารเนี่ยปัจจัยเสี่ยงหรือความเสี่ยงก็คือภาวะท้องผูกนะครับภาวะท้องเสียซึ่งทั้งสองอย่างนี้ก็ส่งผลให้เกิดการเบ่งที่ไม่ถูกวิธีนะครับเบ่งเร็วเบ่งนานเบ่งแรงพวกนี้ก็ทำให้เกิดริดสีดวงทั้งทวารทั้งนั้นงั้นการรักษาเนี่ยถ้าแน่ใจว่าเป็นริดสีดวงทวารถ้าเป็นน้อยๆนะครับเราก็ลดความเสี่ยงของภาวะอย่างนั้นซะเช่นคนท้องผูกอ่ะก็พยายาม อย่าให้ท้องผูกนะครับทานผักผลไม้ให้เยอะนะครับดื่มน้ำให้เยอะพวกนี้ก็ช่วยลดความเสี่ยงได้นะครับ สำหรับคนท้องเสียก็เช่นเดียวกันถ้าเป็นคนที่ถ่ายบ่อยนะครับก็อาจจะต้องไปตรวจว่าเป็นโรคลำไส้แปรปรวนไหมอะไรอย่างเงี้ยครับไปตรวจเพื่อที่จะรับการรักษาอย่างถูกต้องนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับไม่ว่าจะท้องผูกท้องเสียเนี่ย การเบ่งขณะถ่ายเนี่ยถ้าเบ่งให้ถูกวิธีก็ช่วยลดความเสี่ยงได้ครับ